ณรงค์พลmotor ดัดโช้ค-แผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอยช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำนะครับ วันนี้มาดูการดัดโช้คของ Nmax นะครับ กับอันนี้อะไรมันมืดจังวะเนี่ย อันนี้เป็น Honda Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า ทำไงกันบ้าง เดี๋ยวผมมาเริ่มต้นที่ตัว Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อนนะกันนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่เยอะสักเท่าไหร่ ก็ขั้นตอนแรกครับ ดัดหยาบครับเหมือนเดิม ดัดให้ดู ไม่รู้ด้วยสายตาว่ามันเอียงไปไหน ค่อยๆดัดไปครับ ดัดแล้วก็เล็งดู แนวแกนโช้ค-แผงคอก็ต้องวัดดูนะครับ วัดแบบนี้ครับ ส่วนระนาบอ่ะเราก็เล็งใกล้เคียงก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาวัดบนแท่นวัดระนาบแบบนี้ครับ มันมันเล็งเป้าแค่ใกล้เคียงอะแต่พอวัดเนี่ยชัวร์กว่า เดี๋ยวก็เราก็มา เราวัดเรารู้แล้วเราก็มาไล่เก็บ รายละเอียดกัน ฉากไม่ได้ฉากของโช้คไม่ได้เราเราดัดทางมัน อีกฝั่งหนึ่งมันทางอีกฝั่งหนึ่งมันหุบ เราดัดฝั่งเดียว ดัดแก้ฝั่งหุบให้มันทาง เนี่ยครับ ดัดแล้วก็เช็คดู ถ้ามันเกินเดี๋ยวเราก็จับดัดให้หุบต่อไม่ยาก เพราะว่ามันมัน มันดัดให้พอดีเป๊ะแล้วมัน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 เป็นไปได้ยากเนาะ มันไม่เกินก็ขาดแล้วพูดง่ายๆพูดง่ายๆงานนะ เนี่ยแต่เราก็ดัดให้มันหุบ ที่เมื่อกี้เนี่ยมันมันหุบ มันหุบข้างเดียวเราดัดให้ทางที่มันทางสองข้างแล้ว เราก็ดัดให้หุบทั้งสองข้างเลยเพราะเมื่อกี้เราเราดัดเราดัดมันเกิน อ่าเนี่ยดัดอีกข้าง อันนี้ดัด แกนโช้คนะครับไม่ใช่ดัดแกนแผงคอนะครับ ดัดแล้วเดี๋ยวก็ไว้กันดูครับ ตัว เอกระบอกโช้คสีขาวตัวนี้เป็นดีมหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้านะครับ ดัดไปวัดไปเช็คไป ตอนเนี้ยเราก็ มาค่อยๆไล่เก็บ รายละเอียดนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอไล่เก็บครับค่อยๆไล่เก็บไป งาน ที่เราดัดไว้มันใกล้เคียงแล้วตอนนี้ แนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบ เราจะ เก็บก่อนเลยครับ แล้วที่ไปฉากของโช้คครับ ฉากของแผงคอนี่รายการสุดท้ายเลย แนวแกนโช้ค-แผงคอ ระนาบฉากของโช้คสามตัวเนี้ยมันมันต้อง ต้องดัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับค่อยไล่ไปตะล่อมตะล่อมตะล่อมให้มันใกล้เคียงมาใกล้เคียงมาใกล้เคียงมา เดี๋ยวเวลาได้ได้หมดเลยครับพร้อมกันเลยทั้งสามอันเลย ส่วนฉากของแผงคอมันมันแยกแยกแยกต่างหากไปเลย ตอนนี้มาดัดฉากของแผงคอแล้วครับแนวแกนโช้ค-แผงคอระนาบฉากของโช้คได้แล้ว เรามาดัดฉากของแผงคอครับ ดัดแล้วก็เช็คกันดูครับ หน้ามันได้แล้วเดี๋ยวเราก็มารีเช็คส่วนที่ทำไปแล้วอีกรอบนึงครับ สำหรับ Dream หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอา Yamaha Nmax ลองมาไล่กันดูนะครับ ผมว่าคันนี้มันจะยากสักหน่อย เป็นเยอะ ดัดหยาบครับเหมือนเดิมดัดหยาบ ตำแหน่ง รองตำแหน่งกดต้องต้องดูอย่างหน้างานนะครับ การดัดหยาบอะ คือเราเล็งๆดูให้มัน ให้มันใกล้เคียงด้วยสายตาเนาะ สำหรับ แนวแกนโช้ค-แผงคอกับระนาบเนาะ แต่ว่าแนวแกนโช้ค-แผงคอเราต้องวัดแบบนี้ ส่วนระนาบเราเราเล็งก่อน เล็งให้มันใกล้เคียงก่อน แต่แนวแกนโช้ค-แผงคอเราวัดชัวร์กว่า แต่พอระนาบเราเล็งใกล้เคียงแล้วเราลงมาวัดอีกทีนึง เดี๋ยวเราลงมาวัดกับแท่นอ่ะมันจะจะชัวร์กว่า การเล็งระนาบนี่ไม่ชัวร์หรอกแต่ว่าแนวแกนโช้คแผงคอนี่ ไอ้แท่นวัดระนาบมันวัดไม่ได้เนาะ มัน มันต้องวัดบนแท่นอะไฮดรอลิกอะ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค ฉากของแผงคออันนี้เราก็มาเช็ค ระนาบกับฉากของโช้คครับ ฉากของแผงคอเช็คได้นะตำแหน่งนี้ เดี๋ยว เร่งน็อตนิด เร่งน็อตแล้วก็ต้องวัดใหม่ครับเพราะตำแหน่งมันจะเปลี่ยนแล้วน็อตน็อตเราเร่ง ผ่านดัดหยาบมาแล้วเราจะรู้แล้วว่า ตรงไหนเป็นอะไรยังไง เราก็จะมาดัดเก็บ รายละเอียดกันต่อไปครับ ผมจะพามาดัดฉากของโช้คนะครับ ฉากของโช้คดัดแบบไหนเนี่ยครับ ฉากของโช้คคือ มันมีสองอย่างครับไม่หุบไม่หุบเข้ากับทางออก อันนี้มันหุบเข้าดัดให้มันทางออกครับ พอดัดแล้วเราก็มาวัดดูกัน ว่าที่ดัดสักครู่นี้มันได้ไหม มันมากไปหรือมันน้อยไปหรือยังไง ถ้ามัน ได้แล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมาเก็บแนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบนิดนึง มันจะเก็บวนไปวนมาครับแนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค วนไปวนมาครับมันจะค่อยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจนเหลือ ฉากของแผงคออย่างเดียวเราค่อยไปไปดัดฉากของแผงคอแล้วจบเลย ถึงเราดัดได้แล้วมันก็หนีได้ครับแนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คเนี่ย ดัดส่วนหนึ่งมันก็มีผลกระทบไปอีกส่วนหนึ่งครับ มาเช็คกันดู ถ้า มันได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คแกนแผงคอต่อเลย แนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คได้แล้ว แล้วแต่ฉากของแผงคอครับ เดี๋ยวเรามา ดัดฉากของแผงคอกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเช็คกันดู ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมารีเช็ค ส่วนที่ทำไปแล้วอีกรอบนึงครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ